โอ้พี่ไข่ สุขกับท่านี้มันเท่านี้ถ้าคอยเดี๋ยวทางลองลองลองกับมันไม่เหลียวอย่างนี้บ่มันอยากได้อย่างนี้มันคือฮอด
แม่น
มันก็คือบ่แล้วเนาะนั่นตานแต่ว่าบ่
แม่นบัดนี้เดี๋ยวนี้ตาผัดป่วยนี่ สวดมนต์นี่ยังบ่ได้
มีลูกก็คือยาโรดี
แม่น
ว่าเป็นที่ไข่ยาแก้มันฝน
เดี๋ยวเดี๋ยวทางจนมาข้อเข็นตัวเดี๋ยวแห้งทางลูกน้ำ
เดี๋ยวทางดีเดี๋ยวเดี๋ยวจังซั่นล่ะ
บ่ได้มีอิหยังดอกเดี๋ยวนี้ยังเว้าอิหยังบ่ได้ดอก ตาผัดป่วยเนี่ย
แล้วลิ้นแข็ง
ลิ้นแข็ง
กินยาไรซื้อละมั้ง
บ่บ่ทันได้กินยาเด้ ไม่ไงบ่ทันได้กินยาน้ำหมูเด้เขาก็สิเริ่มต้นเนี่ยเป็นเลยแม่
เฮ็ดมาฝากเป็นหลายมาเยอะหลายไปได้ของ ยังกินกินกัน
เอาถือไว้บัดนี้ชมพู่
ได้หลาย ชีวิตมันก็เป็นที่ระโดกมันสิยาก
แข็งแรง
บ่มีผู้สิได้ ร้อยได้กี่กลาปูแผ่นเงินแผ่นทองเสมอไปกับชีวิตของมนุษย์ค่ะ มันก็ต้องสี่ละได้สี่ละได้ซ้ำนี้ก็เอาแต่ผู้คนที่ไร้คนนี้คนก็ยังอยู่ได้เนาะ
อืม
ถูกได้ซ้ำนี้ก็เอาซ้ำ
ได้ซ้ำนี้ตัว
ไปแม่กัด
ไหวเฮ็ดบ่ไหว
อาบน้ำให้ยายลูกไป น้ำให้ยาย ไม่เป็นก็ถือ
ก็ถือขันไป
ถือขันตัก
เทน้ำ
ไปรด
รดมือ
ไปลูกไป
เนี่ยทำตามป้า
เนี่ยตักน้ำรดมือถอดรองเท้า
เอออะไรนะพี่ ไป ผู้อายุร้อยปีคือคนไร มีร้อยปี
คนเป็นคนสุดท้าย สุดท้ายเป็นหล
ที่เลยที่ละเมียคนลาว
คนคือเก่าน่ะลูกแต่บ่ลาเพราะว่าจิตใจว่า มันดีอยู่ที่เฮาสอบ
จักความตัว
มันบ่ดีอยู่ที่เฮาบ่สอบอันสิ่งใดที่เฮาสอบมันดีเบิด
มากมันที่ผู้สาวของที่เราลูก
สาธุของปกปักรักษา ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บทั้งหลายทั้งปวงเด้อ
ผู้อาวุโสมาสุดท้ายหมู่บัดเนี่ย
ได้ป่ะ
เข้าห้องน้ำแต่พุ่นน่ะหกออกอ่ะ
สองรอบแล้ว
จะจะมา ม่วงไอ้นั่นน่ะม่วงเกี้ยว
ทาเด้อ
สามเสี้ยนะไม่
ในของบ่มีเขาดี สบายก่อน
เมื่อเช้านี้พากันกินบ่พวกเขา เคยกินอยู่ดิ
ถอดเกือบพร้อมถอดเกือบ
มาผูกแขน
ไม่เป็นหยังดอกเอาที่สบายใจ
เออ
ไปที่เขาถ่ายรูปเอา
คุณพระคุณเจ้าคุณพ่อคุณ
เบื่อลงมัน
ท่านสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั้งปวงปกป้องรักษา
เอาอีนี่มันไม่
น้องเด้อน้องเด้อเด้อแม่แม่แจ้งเวลาคนรักษาได้เด้อ
กันเบิ่งกันเอาให้กันเนี่ย
จังไดแล้วมันก็นี่จากกันมาแล้ว
มาก
ขั้วมันติดกันแล้ว
ผลมีตัวอย่างที่แน่
แม่เย็นคัก
บอก
ติดกันแล้ว
มีโทรศัพท์บ่ล่ะ
โทรศัพท์แม่มันแม่นบ่ ไปอาบไปเลยบัดนี้ ทูแจ้งทู
คือน้ำคือคาเด้อ
โอ้ยกินหอดแม่นี่กองเด้
เนาะ
ไปจกนมเราเล่นตัวหลานตัวหลานตัวหลาน
อ่ะไปอาบให้รับมันเลยอาบถูสบู่ถูนั่นเลย
เออเปิดเพลงนี้เนาะ
ส่งท้ายสงกรานต์อาบน้ำให้ผู้เฒ่า เก็บบ่ได้อาบ
เดี๋ยวไม่ได้อาบ
ยากหลาย
ยากหลาย
มือได้การเปิดเพลงอัน
สุด สุดนี่สุดไหลสุดไหล
ไม่งี้
สุดท้ายหมดหลายให้เขียน
สุดไหล
ก็เปิด
เอาบุญสุดท้ายหมู่
ซ่องของเขาเบิ่งตอนนี้เรามาเห็นพวกเขาชอบกำอันที่ดินใส่น้ำมัน
ไม่งี้
หลุมมัน
ยังเหี่ยวเนี่ย
โอ้ยอันนี้สิริพร
เออ
ลากระจกตาแม่เลยเนาะ
ที่จงเปิดทีวีพร
รถ ท้ายรถ
มันแม่
บ้านนี่บักบักพรบักเนตมันเต้นใส่
แว่นตาเนี่ย
เพลงพญายจง แล้วเปิดออกกับบักแตงนะแม่เออมันอ่อนซ้อนบักเนตน่ะ
เออมันเต้นดีดี
อืมพญายจงเปิด
มันย้อนนี้คือหยังเนี่ย
พญายจงเปิดอันทีวีพรน่ะแม่
จ้า
ยุยุป้าบักแตงแม่
เปิดมาก็พอลูกเอาหางรถไถไปยกท่อ
เออ เดี๋ยวเบิ่งอันนั้นอันนี้พุ่นน่ะ
เบิ่งเบิ่งแดงเฮ็ดใจบ่
ผู้ใดสูเนี่ยว่าที่ที่แรกบ่ฮู้จักเนาะ
พ่อใหญ่
พ่อจงตัวเนี่ยแม่พ่อจงมาซั่นก็เลยเปิดเบิ่ง
เมาเมาคักเมาเดียวกระโดด
ไปไปบ่แน่มันนะ ยกมือวันดีแต่ว่าบ๊ายบาย
อันมุกคนละฟื้นมาจ้ะแม่ตะกองก็ฟื้นแม่
กินสั่นแหละแล้ว
กินพร้อมกัน
คือกันกินบัดได้มันก็เมาก่อน
ทีนั่งตรงนี้
เมาไว้ค่ะค่ะนั่งอยู่น้ำกันนี่เมาไว้ก็
หมู่อยู่กันหลายๆคนบ่เป็น
เขาเขาจนน้อมกับบัดนี้
เย็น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 
คนเมานะ
หอมดีว่ะสดชื่นสดชื่น
สดชื่น
ละนอนเนี่ยเฮาเอากันเพี้ยนเอาเมื่อลงน้ำเฮาเด้อ
ไอ้นั่นไอ้กัดอาบน้
อาบน้ำแล้วกินเขาอาบน้ำแล้วไปละติ
ำจ้าบ่กินกับเขาไปกินทั้งนา
ตั้งแต่
กิน
กินอีกบ่
ไก่บ่
ไปฮอดนครสวรรค์เคยได้กินอีกบ่พวกเขา
จากจากจากหนูไปหาของพยาพันธ์จากหนูมากัน
แดงเลยเป็นเก็บเอาข้างหลัง
เจ็ดสิบโล
เอ้
มาที่นี่จากจากจากของพยาพันธ์ไปหาบ้านหนูน่ะก็เจ็ดสิบ
เอ้
จ้างานกัน
เจ้าเจ้าจำมันนั่นนะจำอยู่บ้านเดียวกันนะ อ่ะนั่งลงขอพรวันไหนมา
เอาไว้เอาเสือไปพูดเจ้าไปใกล้ๆยายเด็กเด็กไปให้เขาเด็ก
สัพพะสังฆานุภาเวนะพุทธรัตนังธัมมรัตนังสังฆรัตนังกินนังรัตนานังอาหังพุทโธนะโมพุทธายะ เออ กับเทวดาก็ได้ แก้วตาที่กระไดให้ช่อง เห็นเบิ่งให้เบิ่งผู้ทุกข์ผู้ยากแก้ไขความยากความเจ็บความเจ็บความไข้ปัญญาปัญญาไปก็ให้ออกจาก ครอบครัวไปเบิดให้ครอบครัวตามยังมีความสุขความเจริญปราศจากโรคภัยไข้เจ็บทั้งหลาย
เด้อเจ็บเจ็บเจ็บเงินทองนำมาเทมา
ขอรางวัลที่หนึ่งนี่เด้อ
ได้เลยโอ้ยร่ำให้ด้วย คุณเราอุ้มแมวจังไดมาอ้วนเลย เนาะ ขนมมากอดตัก
นี่เอาใส่ใน
เวนะสัพพะธัมมานุภาเวนะ สัพพะสังฆานุภาเวนะพุทธ
หมอมือใดมันจะว่าขนมขนมเนี่ย
สอบครับ
สอบ
นังรัตนานังปานังพุทโธนะโม
ให้ดอกลูกหน่อยคน
ยะถา
พุทเรียนจบแล้วก็สิ
โม นะ อันนี้
ก็ได้กินได้ยาคือดอกนางขวัญ
โมกับหลาน
ให้ยังไง
อืม
ไปไหมเอ้เสือ
ถูกไล่กันมา เอาลูกขาลูก
โอ้ยมีอีกจะงานเลยเด้อหมูเลี้ยงเลย
เป็นยัง
เอาให้เป็นเตียงเลย หัวเขา
หัวเขาเพิ่นมาเพิ่นเต้นหลาย
โอ้ยเพิ่นก็ใส่อู้เส้นดอกพญพันเบิ่ง
แม่
เย็บไว้เย็บบดมันนี่พญพันกัน
คาแรง
ไป
ไปคาแรงคนละสามร้อยแม่นะดอก
น้ำ
จ้างมาอาบน้ำ
นี่ก็เห็นเป็นปั๊มปั๊มเปื้อเปื้อเดี๋ยวนี้
นุภาเวนะ
บ่ผสมปากคอ
โอ้ยอยู่ทั้งลูกทั้งหลานอีกโดนแม่ใหญ่แข็งแรงอยู่ซ้ำนี่
แข็งแรงแน่
แข็งแรงอยู่ซ้ำเนี่ย
อันคันแม่น
เพราะนั่นหรอกว่าสิได้ดอก
คันแม่นบ่ มันเว้าบ่ถูกเลยเดิเดี๋ยวนี้มันเว้าบ่
ยะถาพุทโมนะ
แข็งแรงอยู่ซ้ำเนี่ยบ่แมันสิได้ดอก
มันเป็นของเทถือเลือดในสมองถีบมันเลย
สัพพะพุทธานุภาเวนะสัพพะธัมมานุภาเว
พอได้
นะ
เบิ่งแย่งกัน
สัพพะ สังฆานุภาเวนะพุทธรัตนังธรรมรัตนัง สังฆรัตนังสุนังรัตนานังอรหังโตนะโมพุทธายะ เป็นการเป็นของปกปักรักษาเลยล่ะเออเฮ็ดให้ขาของของ เลี้ยงเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้า พ่อแม่อาศัยห้องโถห้องไสของพ่อของแม่นังแต่ตุ่นกันดี ยัง บ่ยังใบดี งายังแต่งาผู้ปลูกแต่บอกกินมันว่า
แม่นแม่นแม่น
ยังงาเดียวจะแม่มาสั่นตะกี้มีสามงาอยู่สั่นบัดนี้มีงาเดียวผู้ปลูกสั่นมันออก
ผูกสงสัยคนมากผูกตัวตรงนี้ก็ผูกแขนที่ผูกความได้
ไปแม่น้องพลอย
ทำไมน้องพลอยอ่ะ
มาเวลา
ทำทำบายแล้วล่ะใจมาแล้ว
จ้า จ้า
ใหญ่เป็นโพเป็นไหนก็ได้สบาย
นี่ก็สิได้กินย้อนลูก
จ้า
เขาเขา เทวดาคุ้มครอง อนุภาพพระพุทธธรรมอนุภาพพระสงฆ์พุทธ เวนะธรรมาเวนะสังฆาเวนะ
ลองค่อยเอื้อนอีหยังก่อน
มี
แขว
ความสุข
แขวอีแขว
ลองค่อยไปใส่ลงมันต่างที่สุด
แดง แดงแข็งหาโศกหาหมาเด้อลูกเด้ออย่าอึดใจแบบ นี่แหละมันความหวังของพ่อของแม่เป็นทั้งสี่ละ เขากระถาเขาอยากกิน
ลองลองอยู่สิ
อย่าเพิ่งปัน
ปันรถปันรถคนละสามร้อยค่าแรงค่าแรงให้ค่าแรงหมดเนี่ย เออคนละสามพอดี
เอามาให้ ยายเสาเบิ่งดูมันผู้ให้ผู้ดีทำใดรอมาแล้วนี่ บัดนี้มันอยากไปรออยู่แล้ว
รออยู่แล้ว
รอรอรออยู่แล้วนะยายรออยู่แล้ว
รออยู่แล้ว
ตัดเอเรียลงหู
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
อ่าสวัสดีอัน อ่า
อันนี้ไปตัดไปใส่
ใช่ค่ะค่ะ
ไง
ค่ะเอ้ยด้วยก็ลูกหลานก็ได้ ประกอบแล้ว ไม่ยีความตายกับอะไรมากนี่พูดอยู่โรงพยาบาล
มันมันเฒ่าแล้วมันก็เป็น
เก้าผู้ใดเอามา
เอาเอาสูตรมันทำบ้านเพราะกันโจทย์เอา
แปดเจ็ดเก้า มามาเข้าหวยอยู่นี่
พาไปออก
เดี๋ยวพอนี้มีชิ้นนักอีก เอาหวยให้ผู้ใดบ่ให้เอาให้ไม่ใช่ขวัญ
เป็นยัง
ว้ายไม่ใช่ขวัญกันนำที่หาพันเหมือนเดิม เบิ่มเลยปี
ตามตามจักสองงวด
นี่ยังก่อนเจ็ดเจ็ดยังก่อน
แปดเจ็ดเก้า
พาไปออกมาจาก
แปดเจ็ดเก้า
แปดเจ็ดเก้า
เห็นปะ เมื่อหัน
อันพญายดมพญายดมเป็น
งวดเมื่อกี้เนี่ยพิษอันละแต้มบนพิษแต้มหนึ่งล่างพิษแต้มหนึ่ง
มันเป็นคือมอม
ซื้อแปดที่ออกแปดห้าซื้อ เจ็ดสามออกเจ็ดสอง
มาทำสวด
สามตัว สามตัวท้ายมันออกอย่างก่อน
เอาแล้วก็ไม่กินนัก
เจ็ดหกศูนย์เนี่ย
กินแล้วก็กินด้วยคอยหนาขอถือไปแล้ว
อ๋อเออแม่นออกสามตัวไทย
มันเป็นน้ำแม่ มันมันเป็นอย่างน้ำแม่เอาหายไปไหนก็บอกเอาไว้ละมันก็เลยมาถึงเอาไปพูดว่าสันโต ได้ออกมาถึงรู้ก็โทษน้องแม่
ไปให้แยกเอาสุดคน
อิติโยวิวัตจันตุสัพพะโลโควินาศตุมาเตภวัตวันตร โยสุขีทีฆายุโก ภวะ อภิวาทนาสีลิสสะ นิจจังวุฑฒาปจายโนจัตตารโอธัมมาวัฑฒันติอายุวัณโณ สุขัง พะลัง
สาธุนี่ละพาอันนี้ละ
ว่าไปใส่มาใส่มา
พลัง
ก็ได้ยินอันอันอัน
สาธุรางวัลที่หนึ่งเด้อมาแล้ววะ
เอาให้แล้วเอาเด้อ
เอาเลี้ยง
เอาพลังเงินเมื่อไหร่บ่
แปดเจ็ด
เออ
คือเอาพลังห้าสิบบาทเดี๋ยวยี่สิบ
ครับก็ลุงจงก็ประเสริมเอาผู้เฒ่ามาอาบน้ำเนาะเทศกาลสงกรานต์พี่น้อง เอาบรรยากาศให้มาให้เบิ้งพี่น้องแบบง่ายๆ สบายๆสไตล์ลุงจงกับป้าเสริมเนาะ กานาขวัญนวิทย์แล้วก็ อ่าอาไทย
สี่พัน
วันไหลจ้ะวันไหล
วันไหลว่าซั่นว่า ไหลสงกรานต์เนาะ
ไหลสงกรานต์
ประมาณนี้ครับเอาประเภทนี้เล็กๆน้อยๆมาฝากเพื่อนๆครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าเด้ออันนี้คุณยายสามยายเลย มือนี้ได้สามยาย
ใบเถา
สามใบเถา
ก็เป็นสามใบเถา
ครับประมาณนี้ครับ เจอกันไหม คลิปหน้าเอาบรรยากาศสบายๆมาให้เบิ่งเนาะ
วิทย์ก็